การที่เราได้เกิดมาเป็นคนในชาติหนึ่ง ได้มายืนอยู่บนผืนแผ่นดินโลกใบนี้ ได้มาใช้ชีวิตตามวิถีของตน
อ่านไทยนี่ไม่ได้บังคับใคร
จะรวยหรือจน จะสูงจะต่ำ
แต่การหนึ่งที่เป็นนักพัฒนา
ดังเตี้ย เราก็ไม่ควรที่จะไปเสียเวลาคิ
ทางด้าน
ดว่าตัวเองต่ำต้อยหรือสูงส่ง
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดว่านะครับเดี๋ยวจะพา
เพราะถ้าคิดแบบนั้น มันคือหลง
FC ที่ติดตามผมนะครับ
หลงในตัวในตน
ที่ FC ที่ติดตามผมนะครับ
หากคิดว่าตัวเองนั้นสูงส่ง
มาดูว่า
ก็จะเบียดเบียนผู้อื่น
งานประจำปีประเพณีฉลากภัต
เหยียบย่ำผู้อื่นให้ต่ำเตี้ยกว่าตน
วัด ว่านะครับตำบลสะพานไกล
หรือหากคิดว่าตัวเองต้อยต่ำ
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเขาเป็นยังไงติดตามชมครับ
ก็จะคิดแต่จะคอยเหยียบย่ำตัวเอง
แม้กระทั่งกะทิที่ 5 พฤศจิกา
ดูถูกตัวเอง
ตรงกับวันลอยกระทงเหมือน
เอาตัวเองเป็นเกณฑ์
นะ
แล้วเอาไปเปรียบเทียบไปวัด
ก็ ออกจากโสปันใจวันเจี๊ยบ
เราจงอย่าไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเลย
ใครที่
เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกัน
มันไม่มีเจ้าภาพเลย
ก็นับว่ามีบุญนักแล้ว
ไม่มีเจ้าภาพนะ
ให้มีการทำบุญ
เราอย่าพากันหลงยึดติดยึดมั่นสำคัญมั่นหมายกับอะไรนักเลย
หนึ่ง มีกฐิน ในบวชลูกมีมหาชาติอันนี้เขาเรียกว่า
เพราะชีวิตนี้
ยังคือการในการที่ว่า
มันไม่มีอะไรแน่นอน ใหญ่ได้
ทำการร่วมกัน
ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ ไม่มีใครใช้ชีวิตอยู่ได้ขำฝา หรือว่าอยู่ได้เป็นกับเป็นกัน
เสร็จสิ้น
ทุกคนทุกชีวิตต่างก็มีเวลาของตน
พิธีกรรมในการจัดตารางงาน
แล้วให้เรากลับมาถามตัวเองดูเถอะว่า เวลาที่เหลือในชีวิตนี้ เราจะมีคุณประโยชน์อะไรต่อเราบ้าง หากตั้งจิตตั้งใจคิดแต่จะทำความชั่ว ก็ลองกลับมาถามตัวเองดูว่า ที่ทำไปนั้นได้อะไร เพื่ออะไร ให้มองลงไปลึกๆ มองลงไปในจิตในใจ
ใคร
ถ้าหากว่าเราเจอคำตอบแล้ว
ก็มี กำนัน
เราก็จะเห็นเราก็จะเข้าใจ
หัวเรือใหญ่
ว่าสิ่งที่ทำชั่วอยู่นั้น
ก็ถือว่าเป็น หัวเรือใหญ่
มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
นะหัวเรือใหญ่
นอกจากมีแต่จะทำลายตนเอง
มีกิจกรรมคดีนัก
หาความวุ่นวายใส่ตนเอง
สองหมาจังหวัดโบราณท้องนะบาททิ้งรวยแล้วนะทิ้งรวยไปดูรวยเลย
ดังนั้น จงอย่าพากันหลงตัวหลงตน อย่าประมาทในชีวิต เราลืมตาดูโลกขึ้นมา เราจะมีเวลาหายใจอยู่สักกี่หมื่นวัน
ความคุณร่วมด้วยกัน
อย่างมากก็ 20,000 30,000 วัน
เกิดความเชื่อเมื่อเกิดความเชื่อก็เกิดความศรัทธา
เราก็แก่
เกิดความศรัทธาก็จะ
เราก็เจ็บ
ตอนนี้ก็ขอให้พวกเรายึดมั่นไว้
ไม่นาน เราก็ตายแล้ว
นะในการที่จะกระโจม
แต่ก่อนที่เราจะจากไป
จันโลกพุทธศาสนา
เราจะทำอะไรให้แก่ตนเองบ้างล่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัด ขอนว่านะครับตำบลสะพานไกลอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ที่มันจะพอเป็นประโยชน์ ติดตามเราไปในภพอันใกล้
ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน
ถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุไว้เลย
ฉลาก ภัต นะครับงานฉลาก
ในระยะเวลา 20,000 ถึง 30,000 วันนี้
ของวัดนะครับก็มีพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชน
มันน่ากลัวนะ หลังจากที่ธาตุสี่
มากันมากมาย ฝาก FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผม
ขันธ์ห้ามันแตกดับ มันแยกออกจากกัน
นะครับนี่คือเป็นงานประเพณีนะครับ
เราจงอย่าพากัน
เป็นงานประเพณีของ
ไปหลงยึดติดยึดมั่นกับอะไรมากเกินไป
ทุกวัดในเขตเพชรบุรี นะครับก็จะมี
จนลืมไปว่า
จังหวัดเชียงใหม่
จริงๆแล้ว
ที่
เราเป็นเพียงแขกที่มาเยือนโลกนี้
พี่น้องจำนวนมากนะครับที่เข้ามานะครับทำบุญลงทานเพื่อความศรัทธาฝาก
เพียงชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น
FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ
ไม่นาน เราก็จะจากไป สุดท้ายก็